ที่นี่ เรื่อง หรือธรรมะใหม่ๆหลังๆชั้นหลังๆนี่คืออะไร พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เยเตสุตตันตากวิกตากาวยาจิตตคราจิตตพยัญชนะพาหิรกาสาวกภาสิตา แปลว่าสุตตันตะอีกนะสุตตันตะทั้งหลายเหล่าใดซึ่งพวกกวีหรือนักปราชญ์ทำขึ้น เป็นคำร้อยกรอง ในลักษณะกาพย์ วิจิตรไพเราะเป็นตัวอักษรตัวพยัญชนะ อยู่นอกแนวไม่เนื่องด้วยสุญญตา ขอจำคำสำคัญว่านอกแนวของสุญญตา ไม่เนื่องเฉพาะด้วยสุญญตา แล้วก็ เป็นสาวกภาสิตา เป็นภาษิตของ สาวกชั้นหลังๆนี่คือของใหม่ธรรมะใหม่ แล้วต่ำ แล้วก็ไม่ใช่ตถาคตภาษิต ถ้าเป็นตถาคตภาษิตต้องเนื่องด้วยสุญญตา ถ้าเป็นสาวกภาษิตไม่เนื่องด้วยสุญญตาเป็นพาหิรกาคือนอกแนวของสุญญตา ถ้าเราต้องการจะได้รับธรรมะ เดิม และสูงสุดและของพระพุทธเจ้าจริง ไม่มีทางเลือกอย่างอื่นนอกจากเรื่องที่เนื่องด้วยสุญญตาคือความว่าง ข้อความนี้ ปัญจกนิบาตอังคุตตรนิกายพระไตรปิฎกเล่ม22หน้า132